ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ต้นไม้ตายไปที่เรียบร้อยนะคะ <laughs> ต้นไม้ตายแล้ว โอ้ย ดูดูหมา หมา หมา เท่านี้ต้นไม้ตายแล้ว
มันได้
เออ ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้ แดดแรงมากค่ะ แดดแรงมากๆ นี่ก็เก็บกระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าเข้าบ้านก่อนแล้วก็ซักผ้าก่อนนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ <laughs> เมื่อกี้ลงมาจากสถานีรถไฟ แวะซื้อลูกชิ้นยืนกิน 100 บาท เพราะว่ากลัวหิวข้าวค่ะพี่ๆ ไป เดี๋ยวพาพี่ๆเข้าไป โอ้ยพี่ๆขาเมื่อยหลาย การเดินทางที่ทรหด เป็นการเดินทางที่มาราธอนมากๆ ตอนนี้กำลังจะเก็บเสื้อผ้าน้อยหนึ่งเด้อพี่ๆคะพอดีว่าซักผ้า <laughs> เอาออกมาซักเสื้อผ้าเลยวันนี้นะคะกระโปรงกระเป๋าเยอะแยะเลยค่ะ มันก็จะอ้วนอวยหน่อยนะคะ ก็กลับมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆคะกลับมาก่อนแล้วก็จะซักพงซักผ้าก่อนอันดับแรกนะคะ ก่อน จะทำอะไรก็ซักผ้าก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆคะโต๊ะหลังบ้านที่พ่อพลอยย้ายมานะคะ นั่งหลังบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เออ ก็บรรยากาศดีนะพี่ๆนั่งหน้าบ้านบรรยากาศหลัง พ่อของพลอยนะคะ ย้ายโต๊ะแคมปิ้งมาไว้ที่หลังบ้านนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันน่านั่งกว่าอยู่ข้างหน้าบ้านนะคะ ก็นั่งหลังบ้านใช้เวลาอยู่หลังบ้านให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ที่สระว่ายน้ำคุณเจก็เก็บไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวก็ยังไม่ได้ที่จะเล่นน้ำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อู้พี่ๆค่ะ เดี๋ยวพลอยพามาดู โอ้พี่ๆค่ะมาค่ะมาแล้วค่ะ ลูกตอนนี้กำลังเก็บได้พอดีเลยนะคะ มามาพี่ๆป๊าดนี่แหละค่ะ สุกคาต้นนะคะเก็บมานี่ค่ะ สุกคาต้น <laughs> ต้นหนึ่งนะพี่ๆเป็นยังไง ลูกใหญ่ไหมคะอ่ะแกะเลยนะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง อีกลูกหนึ่งนะ สามลูกค่ะ มาเดินดูหลังบ้าน มาเอาอันนี้อ่อนซ่อนค่ะพี่ๆค่ะเมืองป๊าดมึง <laughs> ลูกเขานะคะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ลูกนี้ค่ะ พุ่นนะพี่ๆค่ะเบิ้ง เบิ้งค่ะ อุ้ยนะคะสะอ่อนสะอ่อนอัน มะละกอหลังบ้านนะคะ ได้กินหลายรุ่นมากๆ แล้วซื้อมา3ต้น100ต้นเตี้ยชุมเพปลูกยังไงปลูกก็งามค่ะพี่ๆค่ะปลูก งามได้กินอร่อยนะคะ แล้วก็กรอบด้วยยิ่งยิ่งหวานพอมันสุกนะคะ ก็หวานมากเลยนะพี่ๆนี่ สุดยอดเลย นี่แหละค่ะ บรรยากาศ อ่ะนี่ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณนะบรรยากาศดีดีค่ะพี่ๆค่ะ มาอัปเดตกัน มานั่งหลังบ้าน เดี๋ยวจะเอาเสื่อมาปูตรงนี้ เย็นๆด้วย บักฮุง ปาดสะอ่อนเนาะพี่ๆคนใดอันมีพี่หลายๆคนเพิ่นเบิ่งคลิปพลอยเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นก็ว่าคอมเมนต์มาเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอั่นโอ้ยสะอ่อนบักฮุงน้องพลอยเด้ ปลูกได้กินบักหลายรุ่นได้กินหลายรุ่นแล้วค่ะพี่ๆคะปลูกพุ่นนะดอกมันเกิดตลอดนะคะ ลูกมันก็ออกตลอด ได้กินตลอดเกือบทั้งปีเลยค่ะ พี่ๆตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนาะก็ยังได้กินอยู่เนาะ พลอยปลูกอันพลอยปลูกปีที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ อุ้ย สะอ่อนลูกนี่ไปค่ะ ลูกนี้งามมาก มันกำลังจะอันนี้แล้ว ดีแต่ว่ามันไม่มีกระรอกมากินค่ะ โชคดีหน่อย บ้านพลอยตรงนี้มันไม่มีกระรอก แต่ฝั่งนู้นนะมีนะฝั่งนู้นนะมีกระรอก แต่ฝั่งทางนี้นะไม่มีกระรอกค่ะ ก็ถ้ามันสุกก็มีพวกนกนะคะ นกมากินอยู่ค่ะ แต่ก็พูนะพี่ๆค่ะ อุ้ยสะอ่อนสะอ่อนนะคะ แต่อันนี้กินกะบ่ได้กินดอกค่ะ พี่ๆก็น่าจะเอาไปแบ่งให้คนที่เขากินเนาะตาพลอยอยู่บ้านฝั่งนู้นนะคะ เพิ่นกินค่ะ บ้านเพิ่นกินแล้วสิเอาไปฝากเพิ่นนี่แหละค่ะ พี่ๆคะมาอัปเดตกันนะคะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวพลอยให้ดูบรรยากาศนะ หลังบ้านอะ บรรยากาศดีอยู่นะ นี่ค่ะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> มาอัปเดตกันค่ะ ถึงบ้านแล้ว ขอนั่งพักเหนื่อยก่อนค่ะ นั่งรถไฟจากโคราชมา ใช้เวลานะคะ ประมาณ กี่ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมงนิดๆ10 นาที15 นาทีไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็ไม่นานด้วยก็ถือว่าโอเคค่ะ เสร็จแล้วก็มาเอาผ้ามาซัก เอาผ้าเพิ่งลงเครื่องเมื่อกี้เดี๋ยว พลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวพลอยจะไปกินลูกชิ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วกินแล้วก็จะไปรอตากผ้า แล้วก็จะอาบน้ำค่ะ แล้วก็พักผ่อนแล้วทีนี้นะคะ เมื่อยเมื่อยหลายค่ะพี่ๆค่ะ การเดินทางที่ยาวนานนะคะ แต่ว่าอย่าหาลอกเลียนแบบเด้อพี่ๆค่ะ ใครที่ สมบุกสมบันนะครูพ่อยเนี่ยเป็นครูที่สมบุกสมบันพอสมควรนะแล้วก็ต้องมีความอดทนสูงในการเดินทางนะคะเนาะหลายๆคนก็ชอบบรรยากาศหลังบ้านพลอยเนาะมันบรรยากาศมันดีมัน ไม่เสียงดังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แต่ ตอนนี้ที่พลอยมาเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงระเบิดนะคะ แต่ว่าพ่อพลอยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าก็ได้ยิน แล้วก็ช่วงคืนที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงระเบิดนะคะ ระเบิดแล้วเสียงปงเสียงปืนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ยิงมันก็ได้ยินมาถึง ในอำเภอเมืองอะนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกที่ปะทะกันนะคะไม่ได้ยิน แต่ว่าเนี่ยครั้งที่สองนะคะที่ครั้งที่สองที่ปะทะกันเนี่ยก็ได้ยินนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ มีกันอย่างหลังบ้าน คุณพ่อพลอยก็ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อพลอยแกชอบทำความสะอาดบ้านค่ะ ตัดยงตัดหญ้าอย่างนี้คือแกทำให้ เสร็จสรรพเรียบร้อยให้ลูกนะคะ พลอยแทบจะไม่ได้ลงมาทำด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าแกก็ทำก่อนพลอยละ แกเห็นสกปรกนิดนึงแกก็ทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆค่ะ ส่วนพลอยก็ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ทำสักเท่าไหร่นะคะ
เร็วกลับบ้าน
มาเร็วกลับบ้าน โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ
มากินข้าวค่ะ พี่ๆเมื่อกี้ ลงจากสถานีรถไฟมา เสียงหมาน้อย
เนี่ย
Baby Dog ไง
ร้อย
ลงจาก
เฮ้ยเมียเฮ้ย
สถานีรถไฟมาซื้อลูกชิ้นยืนกินมาค่ะ100 บาท ให้พ่อแบ่งไปแกกินได้นิดเดียว แกก็เลยไปงานต่อนะคะ นี่แหละค่ะ พี่ๆค่ะ เสียงหมาหน่อย เสียงหมาหน่อยผู้ใดเนาะ
นิดหน่อย
นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ กลับมาก็จะซักผ้า แล้วก็ หิวข้าวมาก แวะซื้อลูกชิ้น โคราชพอไม่ได้ไปไหนเลยนะคะพี่ๆ หนูก็ เหมือนพอถึงโคราชแล้วก็อยู่แต่ในโรงแรมเลย เพราะว่าถึงนั้นก็ ช่วงประมาณ6 โมงแล้วก็เหนื่อยแล้วค่ะ ก็เพลียแล้วนะคะ
ค่ะพี่ๆค่ะก็มาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะถึงบ้านวันแรกแล้วโอ้โฮเป็นแบบสบายใจมากพี่ๆหลังจากที่ไปสมบุกสมบันมาโดนนะคะก็อยากพักผ่อนนะคะพี่ๆค่ะกับวิดีโอนี้บ่มีหยังหลายค่ะหวังว่าพี่ๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการไหนพลอยต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะคะจั่งใดก็ลากันไปก่อนเด้อพี่ๆค่ะเดี๋ยวไปหาอาบน้ำสระผมนอนก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ๆ